มาต่อกันในคลิปที่สองนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำฝากล่องนะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปเริ่มทำครูขออธิบายตรงนี้นิดนึงนะคะ ในกรณีที่เราทำงานค้างเอาไว้ แล้วเราปิดเครื่องออกมา หรือออกจากโปรแกรมเนี่ย onshape จะเก็บข้อมูลให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ เราไม่ต้องบันทึกเอง ทีนี้ถ้าเราจะกลับเข้าไปทำงานงานเดิมของเราจะทำยังไง นักเรียนสามารถคลิกที่คำว่า My onshape ตรงนี้ได้นะคะ กดลงไป เดี๋ยวเขาจะโชว์ว่าเราเคยทำงานอะไรเอาไว้นะคะ ตอนนี้ครูไม่ได้ตั้งชื่อ จริงๆแล้วนักเรียนควรจะตั้งชื่อนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวนี้ ก็กดเข้าไปที่ตรงตัวนี้ได้เลย ไม่ต้องกดเครื่องหมายบวกนะคะ เพราะว่าถ้าบวกนั้นจะเป็นการเริ่มต้นนะคะ เรียบร้อยเราก็จะเจอกับงานเดิม อ่ะ นี้เราได้กล่องแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำฝา ก็ให้ไปคลิกที่ตัวสามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็คลิกที่เครื่องหมายบวกนะคะ กดไปที่เครื่องเครื่องหมายบวกเลือก Part Create Part Studio เรียบร้อยนะคะ เราจะได้ part ใหม่ขึ้นมาเพื่อทำงาน ตัวนี้ยังคงเก็บอยู่ในตัว Document เดียวกัน เดี๋ยวเราจะมาทำงานกันที่ Front Plane นะคะ ก็กดไปที่ไอตัวลูกเต๋าตัวนี้แล้วก็กด Front แล้วก็ตรึงเขาเอาไว้ ต่อไปกดไปที่รูปดินสอ เลือก plane ที่เราจะทำงานกดลงไปในหน้างานของเรา เลือกตัวสี่เหลี่ยมนะคะ นักเรียนจะเลือกตัวไหนก็ได้ เลือกจาก corner หรือเลือกจาก center ก็ได้ กดลงไปปุ๊บ ตัวนี้นะคะครูสร้างจาก corner นะคะ ต่อไปได้สี่เหลี่ยมแล้วเราก็จะมากำหนดขนาดเลือก Dimension กดลงไปที่เส้นของเรา ขนาดยังคงเป็น เจ็ดสิบ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ห้าสิบ กดเครื่องหมายถูก เรียบร้อยนะคะ ได้แล้ว ทีนี้เราจะทำให้มันหนาขึ้นนะคะ กดเครื่องหมายถูกได้เลยนะคะทำให้มันหนาขึ้น ก็กดไปที่ตัวทำภาพสามมิติเลือกตัว Extrude นะคะ แล้วก็ New เหมือนเดิม ยังคงเป็น Solid นะคะ นักเรียนตอนนี้เลือก New แล้วก็ไปกำหนดต้องการความหนา สอง มิล กดเครื่องหมายถูกลงไป เรียบร้อย อ่าลองเอียงดูนะคะ ครูยังไม่ได้ select นะคะ ครูยังไม่ได้ select อ่ากด select เลือกฟอนต์ เลือก เลือกตัวที่เราจะทำตัว extrude นะคะ บางไปเนาะ อ่าครูขอเพิ่มขึ้นมาหน่อย นักเรียนจะกดตรง ลูกศรตัวนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นการเพิ่มหรือลดขนาดได้เหมือนกัน แต่ถ้าจะเอาให้ชัวร์ๆก็คือมา เลือกที่ตรงจุดนี้เอาครูขอสัก สามมิลแล้วกัน กดเครื่องหมายถูกนะคะ เรียบร้อยได้แล้วก็กดเครื่องหมาย ถูกนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ ที่กล่อง เดี๋ยวเราก็จะมาทำช่องสำหรับการเจาะรูเหมือนกัน เลือกฟอนต์เหมือนเดิมนะคะ เลือกฟอนต์ อ่าเรียบร้อย เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ Part Part Studio หนึ่งก่อนนะคะ ไปดูว่าตัวขนาดตัวนี้ มัน กว้างยาวเท่าไหร่นะคะอ้าวครูจะเลือกไปที่ Sketch หนึ่งเนาะ นะคะ Sketch หนึ่ง อ่าแล้วก็เลือก Edit ด้วยนะคะ โทษทีค่ะ กดที่ตัวนี้แล้วก็เลือก Edit แล้วก็เลือกตัว Dimension อ่าอ่า จะเลือก อ่าปรากฏว่าไม่ใช่ตัวนี้นะคะ เอากลับไปใหม่ค่ะ น่าจะเป็น Sketch สอง เลือก Edit ค่ะ ใช่หรือไม่ เลือก Dimension อ่าใช่แล้วนะคะตัวนี้ อ่ามาดูซิว่า เส้นขอบของเขาเลือก Top นะคะนักเรียน เส้นขอบที่มันระยะจากจุดศูนย์กลางตรงนี้ มันห่างจากขอบเท่าไหร่นะคะ เราก็กดไปที่ Dimension กดที่จุดศูนย์กลาง แล้วก็มากดที่เส้นขอบ อ่าคุณไม่ได้เลือก Dimension อีกแล้วนะคะปึ๊บปึ๊บ อืม อ๋อ ขอบตัวนี้นะคะ โทษที เอาใหม่นะ ครูอันดูนะคะ ขอบตัวนี้ ปึ๊บ ขอบนอก สี่จุดห้า นะคะ ด้านละ สี่จุดห้า เนาะ เพราะมันเป็นจุดศูนย์กลางอยู่แล้ว อ่า กดปิดออกไปนะคะ ไม่เอา กลับไปที่ Part Studio สอง ของเราเหมือนเดิม กดไปถูก ทีนี้เราจะมาสร้างตัววงกลมเพื่อเจาะรู ก็ไปที่ Sketch เหมือนเดิม เลือก plane ที่เราจะทำงาน เลือกหน้าระนาบตัวนี้นะคะ เลือกตัววงกลม Center Point อ่า สร้างก่อนนะคะ สร้างปุ๊บ อยู่ตรงจุดไหนก่อนก็ได้นะคะ สร้างให้ครบ แล้วเดี๋ยวค่อยมากำหนด Dimension กัน กำหนดขนาดนะคะ ขนาดก็ สาม มิลเท่าเดิม เลือก Dimension ขึ้นมา กดไปที่เส้นขอบนะคะ สาม มิล ด้านละ สาม มิล ทำให้ครบนะคะ ขยายขึ้นได้ถ้ามันเล็กนะคะ เลือกด้านละ สาม มิล อ่าได้แล้วนะคะ ทีนี้มันอยู่ห่างจังเลยจะทำยังไง ก็กดไปที่ตัวจุดศูนย์กลาง แล้วก็กดมาที่เส้นขอบ เส้นขอบตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็น สี่จุดห้า กดเครื่องหมายถูก อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน กดไปที่จุดศูนย์กลาง กดไปที่เส้นขอบ ทำ สี่จุดห้า กดเครื่องหมายถูก เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้มาอยู่ตรงจุดนี้แล้ว ต่อไปก็ไปทำให้มันครบทุกด้านนะคะ อ่ะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ครบทั้งสี่ด้าน ก็กดที่เครื่องหมายถูกได้เลย ปึ๊บ เรียบร้อย ต่อไปเราจะเจาะรูนะคะ เจาะรูของมัน ก็ไปที่คำสั่ง extrude เหมือนเดิม อ่า กดไปที่ภาพสามมิตินะคะ เลือก extrude ขึ้นมา กดลงไปที่วงกลมของเราให้ครบนะคะ เลือกให้ถูกนะคะ เลือกผิดก็ไม่ต้องตกใจ กดไปที่เครื่องหมายย้อนกลับนะคะ เห็นไหมคะ ครูกดผิดเนี่ยนะคะ ก็กดไปที่เครื่องหมายย้อนกลับ อันนี้จะมีปัญหานะคะ ถ้ายังไงก็ย่อขยายมันบ่อยๆแล้วกัน อย่าขี้เกียจนะคะ ถ้าขี้เกียจก็จะเป็นเหมือนเมื่อกี้ ตอนนี้ มันจะเป็นการเติมเพิ่มสัดส่วนขึ้นมา เราจะได้แบบนี้นะคะ แต่เราไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นเราก็เลื่อนขึ้นมาตรงจุดนี้นะคะ แทนที่จะ add ตรงจุดนี้นะ เนี่ยนะคะ ให้มาคลิกที่ตัวนี้นะคะ กดลงไป เราไม่เลือก add แต่ให้เลือกเป็น remove แล้ว remove แบบไหน ให้มากดที่ตัว blind นะ อ่ะ โทษทีค่ะ ตอนนี้ครูกดผิดเนาะ กดผิดครูก็จะกดตัว sketch ออกนะคะ แล้วทำยังไงล่ะทีนี้ ครูก็กดมาที่ตัวนี้นะคะ แล้วก็ไปเลือก default แล้วเลือกไปที่ extrude สอง แล้วก็กดไปแล้วก็สั่ง edit นะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเข้าไปแก้ไขได้นะคะ ตัวนี้ให้มาที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ กดลงไป เราจะเลือกเป็น Through All เจาะทะลุลงไปเลย กดลงไปนะคะ มันก็จะทำการเจาะทะลุด้านหลังให้เรา เห็นไหมคะ เจาะทะลุด้านหลังเรียบร้อย กดเครื่องหมายถูก เสร็จแล้วค่ะ ฝาปิดของเรา ทีนี้นะคะ เราได้ช่องสำหรับขันน็อตละ เดี๋ยวเรามาตกแต่งนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตดู เวลาที่มีการขันน็อตลงไปก็จะส่วนหัวของมันนะคะ ตัวที่เป็นตัวรองรับเนี่ย มันก็จะ มีตัวเว้าๆนะคะ ขึ้นมาเพื่อรองรับนะคะ อ่ะ ได้ละ ครูขยับนิดนึงนะคะ จะได้เห็น ปึ๊บ เราก็เลือกไปที่ตัวทำภาพสามมิติเหมือนเดิม คราวนี้เราจะเลือกตัว Chamfer นะคะ ตัวนี้ กดลงไป แล้วก็กดลงไปที่ด้านในนะคะ ขยายมันขึ้นก็ได้ค่ะ นักเรียนกดลงไปที่ด้านใน อ่า นี้ไม่ใช่แล้วนะคะ อันดูก่อน อืม ปึ๊บ ได้แล้วนะคะ ทีนี้มันเกินขอบนะคะ เราก็ต้องเลื่อนมาดู ตอนนี้ขนาดของมันจะเว้าเข้าไป ห้า มิล ให้แก้ไขนะคะ ลองดู หนึ่ง มิลซิ ได้ไหม ได้นะคะ หรือจะลองดูสัก หนึ่งจุดห้า มิลได้ไหม อ่า ครูว่า หนึ่งจุดห้า มิลก็สวยดีนะคะ ต่อไปก็ไปทำให้มันครบทั้ง สี่ ด้านนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ขยายขึ้นมากดลงไปที่ด้านใน ได้แล้ว สอง ด้าน ไปทำให้ครบนะคะ อ้าว ได้ครบทั้ง สี่ ด้านแล้ว กดเครื่องหมายถูก ตอนนี้เราได้กล่องกับฝากล่องแล้วนะคะ เรียบร้อย หน้าตาเป็นแบบนี้ ลองมาดูซิว่าเราทำงานอะไรไปบ้าง ตอนนี้ใน Part Studio สอง นะคะ Part หนึ่ง เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว ลองมาดูนะคะว่าใน Default เรามีอะไร ใน Default ของเราก็จะมี Sketch มี Extrude หนึ่ง มี Sketch สอง มี Extrude สอง แล้วก็มี Chamfer เห็นไหมคะ ครบทุกอย่างที่เราทำไป ถ้านักเรียนต้องการไปแก้ไขตัวไหน ก็ให้กดไปที่ตัว สาม จุด แล้วก็เลือกคำว่า Edit หรือถ้าเครื่องมือตัวไหนที่นักเรียนทำผิด ไม่อยากได้มันแล้ว จะลบมันออกแต่อย่าลืมนะคะ มันจะมีผลกระทบนะ นักเรียนก็มา delete ได้นะคะ ในกรณีที่เราทำผิดเยอะๆ ขี้เกียจกด back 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 กลับนะคะ ก็ให้มาที่ตัวของเขาเลย แล้วก็กด delete เอานะคะ อ่า ตอนนี้กลับไปที่เดิมก่อนนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาประกอบกล่องกับฝาปิดเข้าด้วยกัน ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการประกอบแล้วนะคะ ก็ให้มาเลือกที่ Assembly นะคะ ตัวนี้ กดเครื่องหมายถูกขึ้นมา แล้วก็เลือก Assembly เลย เมื่อเลือกมาแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะทำขั้นตอนต่อไปก็คือ Insert Insert วัตถุดิบ Insert รูปแบบงานของเราเข้ามานะคะ กดลงไป ตอนนี้จะมีตัวให้เราเลือกอยู่แค่ สอง ตัวแค่นี้แหละนะคะ ให้กดไปที่ Part Studio หนึ่ง กดปึ๊กนะคะ แล้วก็ Part Studio สอง ที่เป็นตัวฝากล่องกด เรียบร้อยแล้วก็กดเครื่องหมายถูก มาแล้วนะคะ งานของเราปรากฏว่านะคะ กล่องครูทำจาก plane ที่เป็น top แต่ฝาปิดครูทำจาก plane ที่เป็น front เวลาเลือกเข้ามาหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตั้งฉากกันอยู่ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนทำงาน ให้เลือก plane ให้ถูกนะคะ ถ้าเลือกไม่ถูกก็อาจจะต้องมาปรับแต่งกันนิดหน่อย ทำยังไงกดลงไปที่ตัวของเขา เราจะได้สัญลักษณ์พวกนี้ขึ้นมานะคะ เอาเลื่อนมันขึ้นไป เนี่ยนะคะ เลื่อนได้ ทีนี้ครูก็ต้องมาเลื่อนหาอีกแล้วนะคะว่า อ่า มันอยู่ตรงจุดไหนเอ่ยนะคะ อ่า กดใหม่นะคะ กดไปที่สัญลักษณ์พวกนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหมุน ถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้จะเป็นการเคลื่อนย้าย ไปด้านบน ไปด้านหน้า ไปด้านข้าง ประมาณนี้นะคะ อ่า ครูจะหมุนแล้วกันนะคะ อ่า อันนี้ไม่น่าใช่ ใช่ไหมคะ อ่า ขยายดูซิ ไม่น่าใช่นะคะ เพราะนั้นครูจะต้องหมุนกลับละ หมุนกลับนะคะ กดที่ กดที่ตัวเขานิดนึงนะคะ ให้มันเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็หมุนกลับ อ่า เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ อ่า ได้แล้ว แต่มองไม่ค่อยเห็นนะคะ อ่า เดี๋ยวขอเวลาครูปรับตัวนี้นิดนึง เวลาที่เราจะยกเลิกนะคะ ก็กดลงไปที่ตัวเขา สักสองครั้งติดๆกันมันก็จะหายไปนะคะ ตอนนี้เราจะมาประกอบตัวกล่องกับฝาเข้าด้วยกัน ให้มาเลือกที่ตัวนี้นะคะ เลือกเครื่องมือตัวนี้กดขึ้นมา แล้วก็มันจะมีอยู่หลายตัวนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะเลือกตัว Fasten ตัวนี้นะคะ Fasten Mate อ่า ตัวนี้ อย่างนี้นะคะ กดลงไปประกบแบบติดเลยนะคะ เมื่อเข้ามาที่นี่นะคะ เขาก็จะให้เราเลือกตัวนี้ บอกให้เราเลือกตัวที่จะเอามาเมทกันสองตัว ก็ให้เลือกไปนะคะ ครูจะเลือกตรงขอบนะคะ ลองเลือกลงตรงตรงขอบดู กดลงไปนะคะที่ตัวขอบของมัน กดจนกระทั่งขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ นักเรียน สัญลักษณ์แบบนี้ ทีนี้ในตัวนี้มันก็จะมีตัวย่อหรือตัวตัวเรียกว่าทิศทางของมันแล้วกันนะคะ จะมีสีน้ำเงิน สีแดง สีเขียวพวกนี้นะคะ ได้ตัวนี้หนึ่งตัวละ ต่อไปครูก็จะมาเลือกตัวนี้นะคะ จริงๆต้องเลือกด้านล่างนะคะ นักเรียนตัวนี้อ่ะลองดูนะคะ ถ้าครูกดแบบนี้มันจะได้ไหมอ่าได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ ถ้าเราเลือกถูกนะคะ มันก็จะมาประกบกัน เอ่อ ไม่สนิท เห็นไหมคะ ประกบกันแล้วไม่สนิท เพราะว่าครูไปเลือกตรงเส้นขอบ จริงๆแล้วครูต้องเลือกจากด้านล่างนะคะ เลือกจากด้านล่าง อ่า ทีนี้ ต้องแก้ไขนะคะ ต้องแก้ไข อืม ครูลบตัวเมตตัวที่สองออกได้ไหมนะคะ มันเลื่อนได้ไหม อ่า เห็นไหมคะ เลื่อนได้ละ อ่า เลือกตัวนี้ขึ้นมา ต้องพลิกนะคะ คราวนี้ต้องพลิกละ อ่า กดไปที่ตัวนี้นะคะ อ่า งานยากแล้วนะคะ ต้อง ต้อง อ่า เปลี่ยนมุมนะคะ อ่า เปลี่ยนมุมตรงนี้แล้วกัน เปลี่ยนมุมตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาเลือกตัวด้านล่างนะคะ เลือกตัวด้านล่าง อ่า ไม่ได้นะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ ยกเลิกใหม่ก่อนนะคะ ยกเลิก ต้องเลือกให้ถูกนะคะ เอาครูยกเลิกทั้งสองตัวออกไปก่อนนะคะ ตัวนี้ เอาปิดออกไปก่อนนะคะ อ่า จัดรูปของกล่องให้วางอยู่ในลักษณะนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเลือกตัวนี้ เครื่องมือในการเมท เราจะเลือกตัว Fasten Mate ตัวนี้ กดลงไป เป็นการประกบติดเลยนะคะตัวนี้ เขาจะให้เราเลือกตัวนี้นะคะ Need to mate นั้นเราก็จะต้องเลือกมุมให้ถูกนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวก็มาค่อยๆค้นหากันแล้ว ว่าเราจะเลือกมุมไหนบ้างนะคะอ่ะตัวที่ครูต้องการคือเส้นขอบตรงจุดนี้นะ เส้นขอบตรงนี้นะคะ ก็มากดให้มันถูกนะคะ ตัวนี้กดลงไปสองครั้ง เห็นไหมคะ จะได้สัญลักษณ์พวกนี้ขึ้นมานะคะ อ่ะต่อไปมาจัดการตัวที่เราต้องการเมทนะคะ ตัวที่เราต้องการเมทก็คือขอบด้านนอก ขอบด้านนอกตรงนี้นะคะ ขอบด้านนอกตรงนี้ ปึ๊บ อ่ะกดลงไปให้ได้ขอบของมัน อีกรอบหนึ่ง มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย เช็คดูซิว่ามันสนิทกันไหมนะคะ นี่สนิทแนบแน่นนะคะ แล้วรู้ล่ะ รู้ล่ะ ตรงกันหรือไม่ อ่า ตรงนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตรงแล้วเรียบร้อย เมื่อเรียบร้อย เช็คดูแล้วเรียบร้อยก็กดเครื่องหมายถูก เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ กล่องของเราเสร็จแล้ว เรียบร้อย สวยงาม มีช่องสำหรับใส่น็อตด้วยนะคะ อย่าถามครูนะคะว่าเอาไปทำอะไร บอกได้คำเดียวค่ะ เป็นการฝึก นักเรียนลองไปฝึกทำดูนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้ก่อนนะคะ ให้นักเรียนไปทดลองฝึกดู เดี๋ยวจะมีการเมทแบบต่างๆให้ดูนะคะ มันสามารถเปิดปิดหรือว่าเลื่อนสไลด์ได้นะคะ แล้วก็การจัดการรูปทรงต่างๆ สำหรับวันนี้คลิปนี้ สวัสดีค่ะ